เลยแล้วมั้งจะเลยเบรกหน่อยเบรกหน่อย
เลยไปแล้วเลยไปแล้ว
เบรกหน่อยก็ดี
เลยไปแล้ว
เลยไปเลย
เลยไปเลย
จะไปหาใครอ่ะจะไปหาใครอ่ะ
ไปไหนอ่ะใครอยู่งั้นอ่ะเลยไปเลย
อยู่ตรงนี้เว้ยเด็ก
เจอแน่เจอแน่ปิ้วไปเลยปิ้วไปเลย ปิ้วไปเลย ปิ้วไปเลย นี่ไงลงไปเลย หนีแล้วเหรอเมื่อกี้วิ่งใส่อยู่เลย
เอาซาชาเอาซาชาให้ตาย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ท่านยามอยู่ท่านยามเอาเลยท่านยามยุ่งมาก
อันนี้ในในเพจนะในเพจขนาดในเพจ หลามจ๋าคิดถึงนะคะ
ใครครับให้โอกาสฉลามหน่อย
หลามน่ารัก อ้าว
ว้าว
ฉลามลง ฉลามลง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่งได้แล้วตัวหนึ่ง
ใครวางพิษฉลามโดนพิษมึนไปหมดแล้ว
ไปกินด้วย
ช่วยด้วยลามโดนลุม ช่วยด้วยลามโดนลุม ช่วยด้วย ลามโดนลุม ว้าว ลามโดนลุม
ไม่ได้ลุกเลย
ไม่ไหวแล้วนะลามไม่ไหวแล้ว ลามไม่ไหวแล้วปิ้วไปเลย
ด้วยช่วยด้วย
ช่วยยามด้วยฉลามมึนหัวไปหมดแล้ว อ๋อฉลามฉกเอง อ๋อ ช่วยยามด้วย
ลามมืด เสียงฟุ้ง เสียงฟุ้งฟุ้งหลังตัวนี้หยิบตัวนั้น
อ๋อ อ๋อไปแทนที่มาไปแทนที่มาไปแทนโอ้เล่นแรงเล่นแรงกันเล่นแรงจริงเจ็บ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 
เฮ้ยยังไม่ตายนี่หว่าเฮ้ยตายแล้ววะ ไม่ตายวะ
พี่ติดตามแล้ว
ตายแล้ววะ
ได้ฉลามแล้ว
ขโมยของเพื่อน
มีฝั่งกำลังเข้าไปทางรันเวย์ มีตัวกำลัง ใครสลบพิมพ์เลขในห้องเทรดในวิชามอนสเตอร์เลยนะคะ หมดยังหมดยังหมดยัง
รู้เป้าว่าน้องมาเยอะถึงขั้นกูยอมแบบว่าทรโดตัวเองด้วย
โอเคมามาเด็กๆค่ะมาโอเค
กูยอมถึงขั้นต้องแบบอยู่ไปด้วยกัน
ยังมีอ๋อ นึกว่ายังไม่ตื่น
โลโบ
แล้วเอกโดนเต็มๆไงสองรอบด้วย
ฝากตัวหน่อย
กูก็โดนด้วยไง
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
ฝากตัวหน่อย
ฝากตัว
ใช่ฝากตัวฝากใจ
เลิกค่ะฝากให้ตัวปลอดใจให้ผัวหล่อนก็พอนะจ๊ะ สลีปไปกูด้วยค่ะ Do is sleep หยอกท่านอน โอเคตามนั้นมึง
เจ็ดสิบแม่ดึงไม่มา มามิมีหลามเกี้ยวกาดมามิ
เกี่ยวกาดเหยียบหัวแม่เลย
โดยคนนั้นอะทำ
ไม่ให้หรอก อ่ะโอเคอ่ะ เออเด็กเด็กคะหนูขยับไม้ใกล้กันหน่อยได้ไหมลูกหนู แล้วทำไมสโนว์ฮุกหนูห่างกับเพื่อนจังเลย ขยับมาขยับมาเร็วขยับมาแบ็คบูขยับมาลูกแบ็คบูขยับมา โอเควันนี้นะคะก็จะได้เห็นความ ปั่นป่วนนะของฉลาม อะไรก็ไม่รู้อ่าวันนี้นะคะก็เด็กๆเก่งมากนะจับฉลามมาได้ครบ
อาบน้ำบ้าง